เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระมหาบัญญัติ สุจิตโต ดร.เจ้าอาวาสวัดเกาะเกียง เป็นประธานในที่ประชุมคณะทำงานโครงการโคกหนองนาโมเดล เพื่อเตรียมความพร้อมจัดงานพิธีบวงสรวงพื้นที่โครงการโคกหนองนาโมเดล ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ณ บริเวณวัดเกาะเกียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะทำงานโคกหนองนาโมเดลประกอบด้วย ที่ปรึกษาโครงการ พระมหาบัญญัติ สุจิตโต ดร.เจ้าอาวาสวัดเกาะเกียง นายคณบดี ศรีเมือง พร้อมคณะทำงาน ประกอบด้วย หนึ่ง พระชัยวัฒน์ จันทสโร ประธานคณะทำงาน สอง พระนิคม คุรุธัมโม รองประธานคณะทำงาน สาม นางสาวจันทิพย์ พร้อมจิต รองประธานคณะทำงาน สี่ พระนิวัฒน์ ขันติมโน คณะทำงาน ห้า นางสมพิศ มะลิ หก นายเมธี หัตถกิจ เจ็ด นางรัชนี บุญคอง แปด นางขวัญทิพย์ บุญลือ สี่ นางสาวเจนกิจ ณัฐไทยสงฆ์ และ สิบ นายจักรกฤษ ทองสิริประภา เลขานุการคณะทำงาน ซึ่งทางวัดเกาะเกียงได้วางแผนในการจัดสร้างศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสืบสานศาสตร์พระราชา ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่แปลงวัดเกาะเกียง เพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางคูวัด คณะศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชนที่มาวัด ได้เรียนรู้แหล่งทำกินด้านเกษตรผสม สามารถนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในพื้นที่ของตนเองได้ และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในแหล่งทำกินด้านเกษตร เลี้ยงสัตว์ และการเชื่อมโยงวงจรชีวิตพืชสัตว์ให้เดินทางร่วมกันได้
ปวงชนชาวไทย น้อมนำศาสตร์พระราชา พร้อมกันสืบสานรักษาต่อยอด น้อมนำหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล